นี่เรามาแวะฟาร์มปลาการ์ตูนให้เด็กๆนะ นี่มีค่าเข้าชมด้วย นี่ ชื่ออะไรอะ Percula Farm ฟาร์มปลาการ์ตูนนะ นี่ออกมาจากที่แสมสารนิดเดียว 700 เมตร ไปแกนี่อะไร กุ้ง lobster อันนี้กุ้งที่ตายแล้วหูตัวใหญ่มากเลยอ่ะเอา lobster ใช่ไหมตัวใหญ่มากเลยเจ๊จับปลาอะไรอ่ะปลาดาว starfish อู้หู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 ไหนดูสินี่ปิงทะเลหูทำไมมันไม่กระดุกกระดิกเลยอ่ะนี่ปิงตัวดำๆนะนี่คือ BJ what is it? A shark, a shark.
Bamboo shark.
เขาบอกว่าอะไร เป็นฉลามกบหรือฉลามทรายนู่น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 เจมาแล้วโอ้เยอะเลยอ่ะ ดูอยู่ไปแอบอยู่ในนั้นตั้งกี่ตัวนะเห็นหัวไหมเจดูดิ2 4 6 8ตัวในตัวนี้ในนี้
9ตัว
โอ้น่าแอบในนี้เต็มเลยอ่ะปลาอะไร Nemo Nemo you say Nemo ยาไปดูปลาอะไร Nemo นี่ปลาการ์ตูนเต็มเลยนี่ข้างท้ายฟาร์มนะตรงขึ้นไปด้านหลังจะติดกับทะเลเลย นี่ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบชาวประมงอยู่เนาะมีเรือชาวประมงตรงโน้นนี่ป่านุบ่อนีโม่เล็กๆนี่ตัวเล็กๆมันจะเป็นบ่ออนุบาลปลานะนี่หลายบ่อเลยข้างในนี่เขาจะเลี้ยงใส่เป็นคู่ๆอย่างนี้นะอ๋อแยกเลี้ยงเป็นตะกร้าพ่อแม่พันธุ์ที่เขาผส มพันธุ์กัน นี่ไงเป็นคู่ๆเราจะจับคู่อันไหน นี่ นี่ไงแล้วมีรหัสกำกับ อ๋อเต็มเลยนี่ไงถ้าจะเป็นบ่อเพาะพันธุ์ ปลาเขาก็เลยจะต้องนี่ มีตะกร้าจับคู่ นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นนีโม่เนอะ ดูสิน่ะตัวผู้ตัวเมีย ฝั่งนี้ก็เป็นปูนะ โอ้ฝั่งนี้ก็เป็นปูเพาะพันธุ์ปูเหมือนกัน ปูกล้ามดาบนี่ จำลองให้เป็นอันนี้เป็นปลากระจังหรือปลาตีนเขี้ยวไม่เห็นปลาเลย ตัวอยู่ไหนไม่รู้อยู่ในโคลนละมั้งมีต้นไม้ด้วย โอ้ กล้ามใหญ่มากเลย โอ้ว้าว ฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำอันนี้ฉลามครีบดำหรือฉลามหูดำนะ มาแล้วแล้วครีบดำนะ ฉลามหูนี่ตัวอย่างนี้นะ นู่น
เมี่ยงทะเล
โอ้นี่กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
กุ้ง crayfish
เขาเรียกกุ้งอะไรอ่ะ
ล็อบสเตอร์
lobster โอ
น้ำเค็มหรือน้ำจืด
้ตัวนี้น่าจะโลกว่า
น้ำจืดหรือน้ำเค็ม
ตัวนี้น่าจะ นี่ปลาสิงโต Lion fish นะโอ้ย กระพงเซนฟิน โอ้สวยมากเลยออกสีฟ้านะมีลายข้างๆ โอ้ตัวนี้สวยนะเนี่ย ปลากระพง มันเป็นเหมือนสายบัวเลยลายข้าง นะปลาวอปิกัสโซ โอ้ สีสวยมากเลยนะ ปลาสลิดทะเลหมาป่า เขาตั้งชื่อแบบเนื้อสวยมากเลยดู เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  ปลานกแก้วสีเพลิงโอ้ โอ้มาแล้วมาแล้ว
ใครจะพาหนูไปเจอไหน
Very big bonus ใหญ่มากไปแล้ว
อยากเจอฉลาม
อันนี้ตัวใหญ่สุด แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งรองลงมา
ตัวนี้มีชื่อไหมมีชื่อไหม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะ อันนี้ยังไม่มีเลยค่ะ
โบนัสตั้งชื่อสิ โอ้จะว่าเหมือน
อยากตั้งชื่อว่าไอ้อ้วน
เออ
พี่ก่อน
ว้าว
ชื่อว่ามันว่าไอ้อ้วน
ฉลามเสือดาว
มันอ้วนไง
โบนัสฉลามอะไรเมื่อกี้
เคี้ยวมากนะ
เสืออะไร
ก็ตั้งชื่อว่าเพียว
BJ Angry Face
ย่าดูหน้า angry face ดิ
ใช่ค่ะ
Happy
Angry you be anger anger อ๋อ anger
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
anger anger
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
anger I'm anger
Tiger
BJ anger anger
ว้าว
<laughs>
ไม่มีปลาหรอก
ปล่อยเขาไปเถอะที่ก็บอกมัน
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ
นะคะตัวอ่อนใช่ค่ะแล้วก็จะมีรกเชื่อมติดกับอันนี้ไข่แดงนะคะ
ตัวอยู่ข้างในเหรอ นี่ไข่เหรอ อ๋อ ไข่ของเขาออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็รก
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะตัวเขายังติดอยู่กับใคร
แล้วเขาจะออกมาตอนไหนอ่ะ
ใช่ อีก2 เดือนค่ะ ถึงจะออกมา
แล้วมันแตกออกหรือเราจะต้องแบบ
เดี๋ยวข้างๆเนี้ยค่ะมันจะมีรูให้น้ำเข้าออกตลอด อันนี้คือเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวอากาศก็เข้าเราต้องบีบน้ำบีบอากาศออกนะคะ
มีตัวกี่ตัวที่มัน
อ๋ออันนี้คือปลา
มีตัวเดียวค่ะ
ยังไม่
อันนี้คือปลาฉลาม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ออกมาจากไข่ก็เป็นอย่างนี้เลยไข่ออกมาจากนี้เลย
ใช่ ค่ะตัวที่ออกมาแล้วก็จะเป็นตัวลายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยแบบพอโตขึ้นหลาย ๆ เดือนก็จะเหมือนสีเป็นเหมือนพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ไงตัวลายๆนั่นไง
หนูอยากรู้ว่าตอนมันคลอดมันเป็นแบบไหน
กี่เดือนนะพอออกมาจากไข่กี่เดือนนะคะกว่าจะออกเป็นตัวเนี่ย
เป็นแบบคุยๆเป็น ใช่ค่ะ
กี่เดือน
ถ้าแบบ รวมแล้วประมาณ3 เดือนค่ะ
3 เดือนที่จะต้องเราเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้เดือนแรกก็เชื้อเขาจะเริ่มเดินอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ถึง3 เดือน แต่อาจจะเร็วกว่านั้นถ้าแบบเชื้อเขาเดินเร็วนะคะเพราะว่ากินเหมือนกินไข่แดงหมดปุ๊บเขาก็จะออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตอนแรกนึกว่าปลานี้
อันนี้ปลาสิงโตค่ะ อันนี้จะเป็นแบบไข่ฉลามที่เราเอามาใส่ไว้บ่อนี้ เพราะว่าด้วยสภาพอากาศแล้วก็แสง
ซาจูจู baby shark
Baby shark ตูตู
Whistle one radio.
อู้ bye bye นีโมโบนัสเร็วถ่ายรูปหน่อย bye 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 โบนัส bye bye.